สวัสดีครับท่านผู้ชม BattleZone วันนี้เราขอพาคุณไปพบกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทย การเปิดเผย เครื่องบินรบพัฒนาโดยคนไทยเอง ภายใต้โครงการลับที่ใช้เวลาหลายปีในการพัฒนา โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทัพไทยแบบเงียบ ฮ่าฮ่าใช่ครับ นี่ไม่ใช่แค่ข่าวลืออีกต่อไปเครื่องบินรบลำนี้ถูกออกแบบพัฒนาและผลิตโดยทีมวิศวกรชาวไทย ทั้งทหารและพลเรือน โดยร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศ เช่น จุฬามเกษตร และมทส เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีอากาศยานทางทหารที่ตอบโจทย์ ทั้งในเรื่องยุทธวิธีและความทันสมัย นี่คือก้าวกระโดดครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย ที่ไม่เพียงแค่พึ่งพาต่างชาติ แต่กลายเป็นผู้พัฒนาและผู้ผลิตเต็มรูปแบบ โครงการลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืดนานนับปี ข้อมูลจากวงในเผยว่าโครงการนี้มีชื่อรหัสว่า Project FNAK หรือโครงการพญานาค ซึ่งเริ่มต้นเมื่อประมาณ 7 ปีก่อน หลังจากการวิเคราะห์สถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จากนั้นกองทัพอากาศไทยได้จัดตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจร่วมกับกระทรวงกลาโหม มุ่งเป้าพัฒนาเครื่องบินรบที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างทันท่วงที โดยใช้เทคโนโลยีภายในประเทศเป็นหลักและสำคัญที่สุดคือ ต้องมีศักยภาพใกล้เคียงเครื่องบินขับไล่เจน 4.5 หรือ 5 เทคโนโลยีล้ำสมัยผสาน AI และระบบอาวุธทันสมัย เครื่องบินรบลำนี้ไม่ใช่แค่โครงเหล็กบิน ได้แต่คืออากาศยานที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมระดับโลก เช่น ระบบควบคุมการบินด้วย AI ที่สามารถวิเคราะห์ภัยคุกคามแบบเรียลไทม์พร้อมเลือกยุทธวิธีตอบโต้โดยอัตโนมัติ เรดาร์ AESA รุ่นล่าสุดที่พัฒนาร่วมกับนักวิจัยในประเทศ ขีปนาวุธนำวิถีความเร็วเหนือเสียง Hypersonic Missile รุ่นต้นแบบ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare ที่ใช้ป้องกันและแทรกแซงสัญญาณศัตรูได้แบบชาญฉลาด ที่สำคัญคือเครื่องบินรบลำนี้มีความสามารถในการปฏิบัติการไร้นักบิน หรือ Unmanned Mode ได้ในสถานการณ์อันตราย การออกแบบที่สะท้อนอัตลักษณ์ไทย แม้จะเป็นเครื่องบินรบแต่การออกแบบของมันสะท้อนถึงความเป็นไทยอย่างชัดเจน โครงสร้างภายนอกมีเส้นสายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพญานาค ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลังและการปกป้อง สีของเครื่องต้นแบบยังใช้โทน เทาเข้มทอง ซึ่งแตกต่างจากเครื่องรบทั่วไปในโลกสื่อถึงความล้ำสมัย และรากเหง้าวัฒนธรรมไทยในเวลาเดียวกัน มหาวิทยาลัยไทยในแนวหน้าเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หนึ่งในความน่าประทับใจที่สุดของโครงการนี้คือการมีส่วนร่วมของเยาวชนไทย และสถาบันการศึกษาชั้นนำทีมวิศวกร จากจุฬาและวิศวกรรมอากาศยานจากมทส ได้พัฒนาอัลกอริทึม AI ระบบควบคุมการบินและเซ็นเซอร์ล้ำยุค นอกจากนี้คณะวิทยาศาสตร์จากมเกษตรศาสตร์ ยังร่วมพัฒนาเชื้อเพลิงพิเศษ ที่มีประสิทธิภาพสูงและปล่อยคาร์บอนต่ำ ซึ่งอาจนำไปสู่มาตรฐานใหม่ของเครื่องบินรบในอนาคต โลกและอาเซียนตอบสนองอย่างไร เมื่อภาพของเครื่องบินต้นแบบหลุดออกมาในวงจำกัดสื่อต่างประเทศอย่าง Jane's Defense Defense News และ Global Times ต่างรายงานข่าวด้วยความตกตะลึง เพื่อนบ้านในอาเซียนบางประเทศเริ่มมีท่าทีระวังบางราย ถึงกับเรียกประชุมสภาความมั่นคงของตนเอง เพื่อประเมินสถานการณ์และเตรียมความพร้อมขณะที่อีกหลายประเทศแสดงความสนใจในการร่วมมือพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารกับไทย ในอนาคต จีนรัสเซียและเกาหลีใต้ต่างยื่นข้อเสนอเพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีหรือร่วมลงทุนต่อยอดโครงการนี้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพใหม่ของไทยในเวทีระดับโลก ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์และการทหารในระยะยาว การพัฒนาเครื่องบินรบโดยไทยเองครั้งนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจ ในภูมิภาคอาเซียน เพราะเมื่อไทยสามารถสร้างเทคโนโลยีที่ซับซ้อนได้เองประเทศอื่นๆ ก็ต้องเร่งปรับแผนรับมือทั้งด้านยุทธศาสตร์และการทูต ขณะเดียวกันสิ่งนี้ยังช่วยลดภาระงบประมาณในระยะยาวไม่ต้องพึ่งพาการซื้อเครื่องบินราคาหลายพันล้าน จากต่างประเทศอีกต่อไปและเปิดโอกาสให้ไทย กลายเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีได้ในอนาคต จากความลับสู่ความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ แม้โครงการนี้จะยังอยู่ในระยะต้นแบบแต่ความสำเร็จของมันคือสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศไทย พร้อมเข้าสู่ยุคใหม่ของการป้องกันประเทศ ยุคที่เราสร้างนวัตกรรมด้วยมันสมองคนไทยเอง เสียงแห่งความภาคภูมิใจเริ่มดังขึ้นจากทุกภาคส่วนคนไทย ทั่วประเทศต่างแสดงความยินดี และให้กำลังใจทีมพัฒนาให้เดินหน้าต่อไป เพราะพวกเขาไม่ได้สร้างแค่เครื่องบินรบแต่สร้างศรัทธา ในความสามารถของประเทศ ความจริงที่น่าทึ่งและอนาคตที่น่าจับตา ท่านผู้ชมBattleZoneทุกท่านนี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ ที่ควรถูกบันทึกไว้โครงการลับที่กลายเป็นความภาคภูมิใจระดับชาติเครื่องบินรบฝีมือคนไทย ที่ไม่ได้สร้างแค่แรงสั่นสะเทือนในอาเซียนแต่กำลังสะเทือนถึงเวทีโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BattleZone เพื่อไม่พลาดข่าวความมั่นคงระดับลึกก่อนใคร เพราะนี่อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ไทยจะกลายเป็นผู้นำด้านอาวุธยุทธศาสตร์ในภูมิภาค